สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้ยังอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยครับมาดูแปลงนาข้าวอีกหนึ่งแปลงครับเนื่องจากว่าอำเภอนี้มีการใช้นวัตกรรมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายแปลงเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงและคนที่พาเรามาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ นิดนะคะ จากเพจ Micro Farmer ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยเจ้าของ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
แปลง
ปทุมหมอนทองจ้า
นะพี่ปทุมหมอนทองพี่ปทุมหมอนทองแปลงนาข้าวข้างหลังเรากี่ไร่ครับ
สองไร่จ้ะ
อ่าสองไร่เนาะนะครับข้าวพันธุ์อะไรรอบนี้
หอมปทุมจ้ะ
ข้าวหอมปทุม
จ้ะ
ตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่ละ
อืม ประมาณเดือนกว่าๆจ้ะ
เดือนกว่าๆอยู่ในระยะการเจริญเติบโต
เออ ใช่ กำลังแตกกอจ้ะ
อ้าวปีนี้พิเศษมีการใช้ฮอร์โมนอะไรบำรุงยังไงบ้าง
ก็ <laughs> ใช้ฮอร์โมนตัวนี้จ้ะ
โปรทีเนี่ยนะ
โฟร์ทรีจ้ะทดลองใช้
ฉีดไปกี่ครั้งจ้ะ
เพิ่งจะใช้ไปสองครั้งจ้ะ
สองครั้งอ่าใครแนะนำใครแนะนำ
สอง น้องเนี่ยจ้ะค่ะอ่า
น้องนิดอ่าไมโครฟาร์มแนะนำฉีดไปสองครั้งแล้ว
จ้า จ้ะ
เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสองครั้งที่เราฉีดไป
เปลี่ยนแปลงคือเราใช้เคมีลดลง
อืมแต่ก่อนใช้เท่าไหร่
ใช้ไร่หนึ่งเราใส่ยี่สิบห้าโล
รอบนี้ล่ะ
ตอนนี้เราใส่ใช้แค่สิบโล
อ๋อก็คือเริ่มต้นลองประหยัดดูก่อน
จ้า
จากยี่สิบห้าโลเหลือสิบโล
จ้า
อ่านะครับก็ถือว่าอ่าฉีดไปสองครั้งแล้วได้ลดปุ๋ยแล้วนะครับแล้วการเจริญเติบโตของข้าวเป็นไง
จ้ะ ก็แตกกอดีจ้ะ สวย
อืม
อืม แล้วข้าวเราก็จะหว่านน้อยลง
อ๋อ
จากเราเคยใช้ประมาณหนึ่งไร่ใช้สองถังครึ่ง
ยี่สิบห้าโล
อ่าจ้ะ เราเหลือแค่ยี่สิบโล
อืมก็ถือว่าอ่ามาทดสอบการแตกกอการเจริญเติบโตของเขาดูเนาะ
อ่าอ่าคือจ้ะ จ้ะ
อ่าก็ประหยัดทั้งพันธุ์ข้าวแล้วก็ประหยัดทั้งปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
นะครับความรู้สึกของคุณพี่โฟทีเนี่ยนะครับที่เราฉีดไปสองครั้งถูกหรือแพง
ถูกหรือแพง ไม่แพงอะจ้ะ
ไม่แพงเนาะ
ก็ใช้ไม่เปลืองเนี่ย
อ๋อมันใช้ได้เยอะเนาะ
เออ จ้ะ
ฉีดไปสองครั้งนี่แน่นอนมันยังไม่หมดหรอกซองนึงอะใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
อ่าโอเคก็เอาใจช่วยครับขอให้การเจริญเติบโตของข้าวแข็งแรงสมบูรณ์และเก็บผลผลิตได้ดีกว่าเดิมนะครับ
จ้า
วันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากนะครับและขอบคุณน้องนิดมากนะครับผมณัฐพงษ์
ค่ะ
บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ